อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองเมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มาติดตามภารกิจของทีมนักรบด่านเถื่อนนะครับ ก็ได้เดินทางมาที่สน.พญาไทนะครับ มาแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่จราจรสน.พญาไทนะครับ ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ สืบเนื่องจากที่ผมได้ลงไลฟ์สดนะครับได้ลงไลฟ์สดอยู่ที่ แยกประตูน้ำ นะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จราจรสน.พญาไท ไปยืนดักอยู่ตรงสี่แยกไฟแดง ถามว่าคนที่ขับรถผ่านเส้นนั้นผิดกฎไหม มันมีป้ายห้ามนะครับ ป้ายห้ามเขาระบุว่ายกเว้นรถเมล์รถโดยสารใช่ไหม แต่ทีเนี้ยรถประชาชนเจ้าหน้าที่จับ แต่มันมีรถหาเสียงเจ้าหน้าที่ไม่จับ รถมอเตอร์ไซค์เจ้าหน้าที่ก็ไม่จับนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ตรงนั้น เจ้าหน้าที่จะต้องเห็นเจ้าหน้าที่จะต้องจับ เพราะกฎหมายเราต้องใช้ให้เท่าเทียมทุกคนจะไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ก็เลยพามาที่
ยืนอยู่สามคนเดินมา มึงเลยแรกว่า
สถานีตำรวจนครบาลพญาไทนะครับ วันนี้ก็มีกลุ่มนักรบด่านเถื่อนนะครับ มีพี่
เอาโชว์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 นิ้วโชว์นิ้ว
อ่านี่พี่
โชว์นิ้วเฮ้ย
เอา
เออ
อย่าโชว์นิ้วกลางนะโชว์นิ้วชี้นะ
เออลงตรงนี้เลย
ก็ม
อันนี้คือเป็นคนร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ แล้วก็ทีมงานพี่สมุด
ไม่รู้ อ่านี่สมุด
แล้วก็พี่พี่
ประสาน
อ่าพี่ประสาน
นักรบด่านเถื่อน
โอเคนะครับ
แนะนำแหวนด้วยแนะนำแหวนหน่อยดี
อ่าโอเคโอเค ก็ขอบคุณแหวนจากพี่
ตะกน
สะกด
พี่สกลนะครับพี่สกลทำแหวนนักรบด่านเถื่อนให้กับ กลุ่มพวกเรา
สมาชิก
นะฮะ วันนี้ก็เอ่อพี่ขอดูหลักฐานหน่อย
บอกแล้วไม่เชื่อ
เดี๋ยวจะหาว่าเรามาถ่ายรูปเล่นหน้าโรงพักอีก ต้องคุยกันด้วยหลักฐานพยานหลักฐานนะครับ ไม่มีเสียงเหรอ
ตอนนี้ หน้าเก้า
ตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ test เสียงก่อน test เสียงก่อน ปกตินะ ของพี่อุ้ยเสียป้อยมีเสียงเป็นที่โทรศัพท์พี่แล้วแหละ
อ่ะจับ
อ่ะ นี่คือปจวนะครับ เสร็จเรียบร้อยภารกิจ แล้วก็รับเงินค่าตอบแทนพยานเรียบร้อยแล้ว
บอกเรื่องใจลงไม่อยากกลับเลย
ไหว
เห็นไหม
เหลือโรงเรียนได้ฟ้า
พี่ชายเราเป็นคนแจ้งนะครับ แจ้งในที่นี้คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับส่วนจะโดนใครก็ไปวัดกันเราเองไปลุ้นกันเราเองนะครับว่าใครจะโดนบ้าง
ที่จราจร
โดนเบิดโดนเบิดไหนโ
นะครับ ก็เคสนี้อยากให้มันเป็นตัวอย่างสำหรับเจ้าหน้าที่จราจรนะครับการที่คุณจะบังคับใช้กฎหมายเนี่ย ทุกคนต้องเท่าเทียมนะครับจับจับให้หมดถ้าไม่จับไม่ต้องจับให้หมดถ้าจับจับให้หมดนะครับ ถ้าคุณเลือกปฏิบัตินั่นก็แสดงว่าคุณละเว้น เราไม่ได้สนับสนุนให้ประชาชนทำผิด แต่ในเมื่อประชาชนทำผิดคุณเลือกที่จะปฏิบัติเป็นบางคนจับเป็นบางคนอันนี้เราไม่สนับสนุนนะครับ วันนี้ภารกิจมาตั้งแต่กี่โมงนะพี่
หกโมงหกโมงหกโมงสิบแปดนาฬิกา
มาตั้งแต่ มาตั้งแต่หกโมงตอนนี้ก็
ก็
สามทุ่ม
สามทุ่มสามชั่วโมง
สามทุ่ม
ถือว่าไว
นะครับ อันนี้
เพราะว่าคนเยอะ
<laughs> อันนี้ถือว่าไวนะ
<laughs> ถือว่าไว
<laughs> จริงๆแล้วมันต้องสะดวกรวดเร็วกว่านี้เนาะการบริการผมว่า
มันมันอะไรเยอะนะ
อ๋อคนคนมาแจ้งความเยอะเหรอ
คนมาแจ้งความเยอะ
เยอะมาเยอะมาเยอะ
มาก่อนเราเยอะ
สน.พญาไทเนี่ยเป็นสน.ที่อยู่ในใจกลางถือว่าใจกลางเมืองนะครับใจกลางเมืองเหตุเกิดเยอะอ่ามีประชาชนมาร้องทุกข์กล่าวโทษมาแจ้งความเยอะนะครับและที่สำคัญผมมาวันนี้ตกใจมาก ทำไมสน.มันจะต้องมีลวดหนาม อ่าผมให้จะดูให้ดูให้ดู
เราเดินดูใกล้ๆเรา
เนี่ย เห็นลวดหนามไหม เนี่ย ซึ่งปกติแล้วมันเป็นทางเข้าเนี่ยมันเป็นทางเข้าแต่เอานี่มากั้นแล้วก็เอาลวดหนามมากั้น นะครับ ผมสงสัย เฮ้ยนี่โรงพักนะ โรงพักไม่ใช่ตะเข็บชายแดน มันคืออะไร <laughs> แสดงว่า แสดงว่าบ้านเมืองเราเนี่ยหาที่ปลอดภัยยากใช่ไหมนี่ขนาดโรงพักยังเอาลวดหนามมากั้นไว้อะใช่ไหม ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์เขาเกิดอะไรแต่มันก็ปกติดีอะนะครับปกติดี
ฝั่งโน้น
นะ
ต้องอยู่กัน
ก็โอเคนะครับรายงานความคืบหน้าให้ทราบ ที่อยากไลฟ์บอกก็เพราะว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับปฏิบัติให้มันเท่าเทียม อย่ามีหลายมาตรฐาน เวลาประชาชนทำผิด คุณก็เลือกปฏิบัติเห็นคนมีตังหน่อยเห็นคนรวยหน่อยคุณก็เลือกปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่น รถเกิดอุบัติเหตุเห็นไหม มีตำรวจท่านหนึ่งออกมาอธิบายว่า ไม่มีคู่กรณีไม่ต้องเป่า แต่ที่พวกคุณพวกคุณตั้งจุดตรวจตอนกลางค่ำกลางคืนเขามีคู่กรณีไหมทำไมคุณเรียกเขาเป่าจังใช่ไหมอันนี้มันเป็นมาตรฐาน แล้วก็อีกมาตรฐานหนึ่งการที่คุณบอกว่า มีคนตาย แต่คนที่อยู่บนเรือไม่ยอมให้เป่าเฮ้ยไม่ยอมให้ตรวจฉี่ คุณไม่มีอำนาจแต่คุณไปตั้งด่านอยู่ข้างถนนแล้วคุณเรียกเขาตรวจฉี่เนี่ยคุณใช้อำนาจอะไร หรือว่ามันคนละกฎหมายเออ
ละเมิดสิทธิ์เขาด้วย
<laughs> หรือว่ามันคนละกฎหมายผมก็ไม่รู้นะอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับขอบคุณทุกคนนะก็วันนี้ ตามนี้แล้วกันเดี๋ยวจะแยกย้ายแล้วเสร็จภารกิจ ก็จะมีอีกหลายๆภารกิจ พรุ่งนี้ป๋าไปไหนนะ
พรุ่งนี้ไม่แน่เอ้ยอะไรละไอ อยุธยาของน้องเล็กอ่ะ
อ๋อพรุ่ง
วันจันทร์ต้องเตรียมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีเคสของน้องเล็ก ที่อยุธยาเนาะ
วันจันทร์วันจันทร์ไม่ใช่พรุ่งนี้
ครับ วันนี้
พรุ่งนี้เตรียม
วันนี้น่าจะมีความคืบหน้าของบางปะอินที่ว่าตำรวจไปอ่าไม่ใช่บางปะอินนครปฐม
อ๋อ อ๋อเออเออ
นครปฐมวันนี้
เห็นบอกว่าเออ
เพราะว่ามี ผู้กำกับสืบนครปฐมติดต่อมาเรื่องที่ว่าป๋าออกอากาศป๋าออกรายการ
อืม
ที่ว่าเรียกกัญชาห้าพัน ผู้กำกับสืบติดต่อมา ผมก็ให้เบอร์โทรป๋าเกรียงไกรไปน่าจะคืนนี้ครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ผู้กำกับสืบสภ.เมืองนครปฐม ที่เห็นความสำคัญของกลุ่มนักรบด่านเถื่อนที่นำเสนอ ท่านบอกว่าจะเร่งหาความจริงให้มันเร็วที่สุดนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับอยากให้ตำรวจดีๆอย่างเงี้ยเยอะๆเวลามีเรื่องอะไรที่ป๋าออกรายการเนี่ย คือเรามีข้อมูลเรามีหลักฐาน ถ้าตำรวจท่านใดที่มีความรับผิดชอบโดยตรงกับงานประเภทนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยเรายินดีให้หลักฐานเรายินดีให้ข้อมูลกับพวกท่านอยู่แล้วนะครับ เรายินดีเป็นหูเป็นตาแล้วก็ ช่วยกันสอดส่องนะครับถ้าอะไรที่มันนำเสนอไปแล้วมันทำให้ ชื่อเสียงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีหรือว่าการทำงานของผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านก็ดี มันทำให้เกิดความเสียหายกับองค์กรเนี่ยถ้าท่านอยากได้หลักฐานอยากได้พยานติดต่อเข้ามานะครับในเพจเกรียงไกรใจอ่อนเพจด่านไม่ลอยด่านตั้งพื้นแล้วก็เพจนักรบด่านเถื่อน ถ้าเรามีข้อมูลเราจะยินดีสนับสนุนให้ท่าน นะครับ เคสนี้สน.พญาไทนะครับก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม
ครับครับเอาเลยเอาเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ไปกินข้าวกับแกง